กาแฟเป็นพืชที่ต้องการเฉดต้องการร่มเงา เมื่อต้นกาแฟปลูกใต้ร่มเงาของต้นไม้เนี่ยเขาจะให้กลิ่นและรสชาติพิเศษออกมา และยิ่งไม่ใช้สารเคมีเนี่ยกลิ่นและรสชาติพิเศษก็จะยิ่งเยอะขึ้นธาตุอาหารที่หลากหลายเนี่ยก็จะถูกสะสมอยู่ในเมล็ดกาแฟ แล้วก็มีกลิ่นของดอกไม้ป่าต่างๆที่แอบสอบลงมาอีก นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเอากาแฟเนี่ยมาเป็นพืชเศรษฐกิจหลักเพื่อที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และช่วยเหลือปากท้องชาวบ้านได้
เก็บเนี่ยมันก็เลือกเม็ดที่สุกๆหรือว่าเม็ดที่ช้ำๆหรือว่าเม็ดแดงเกิดขึ้นมาครับเนาะเม็ดเขียวบางครั้งเขียวติดมานะเราก็บ่ต้องเก็บเตื้อเพราะว่าถ้าจะไปสีเนี่ยมันบ่ออก แต่ถ้ามันแดงหมดเนี่ยสีเนี่ยมันออกง่ายเลย ความฉ่ำความหวานมันก็มี
เหนื่อยไหม
<laughs> เหนื่อยอยู่
เหนื่อย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือเด็ดทีละเม็ดหรือว่ากับจับทีละ2เม็ดก็ได้ บางลูกมันจะซ่อนอยู่เนาะว่าเม็ดเขียวยังมีอยู่ไงเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกที่ว่าเม็ดไหนเม็ดสุกอันไหนบ่สุกเราก็เลือกได้ รายได้มันก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาเนาะก่อนๆมีแต่เก็บชาเก็บเมี่ยงเพราะว่าเนื้อที่ของเรามันอยู่ในป่าอยู่แล้วแล้วก็เราบ่ได้ใช้สารเคมี แล้วก็ผลผลิตของเราก็อยู่ในแบบธรรมชาติอยู่ใต้ร่มไม้แล้วก็สามารถเกื้อกูลกันนั่นแหละเราไม่ล้มป่า แถมน้ำก็จะเยอะขึ้น
ในส่วนของกาแฟ Lemon Farm เนาะล็อกไว้ว่าเป็นชุมชนบ้านแม่หางเป็นกาแฟพรีเมียมนะครับเกรดพรีเมียมอยู่ในพื้นที่ปลูกที่ได้รับรองมาตรฐาน USDA Organic แล้วก็ตอนนี้ขึ้นระดับที่พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะที่ Rainforest เนี่ยนะ
Rainforest เป็นมาตรฐานสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและป่าไม้ มาตรฐานนี้เนี่ยถูกตั้งโดยองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศ ซึ่งมีสมาชิกอยู่ประมาณ 60 ประเทศทั่วโลกนะครับ ที่พยายามที่จะ ออกมาตรฐานรับรองสินค้าที่มาจากระบบการผลิต การเกษตรที่ รักษาป่าไม้ เขาจะให้ความสำคัญเรื่องของ วิธีคิด และก็วิธีปฏิบัติที่ยั่งยืน
ผลผลิตที่ได้
การ process กาแฟที่นี่ถือว่าเป็นการ process กาแฟที่สะอาดมากๆ เก็บปุ๊บต้องแปรรูปให้เสร็จภายใน 12 ชั่วโมง
ต้องไปลอยก่อนไอ้ตัวลอยออกมาแล้วไอ้ตัวจมเอาไปสีแล้วก็แยกเกรดเม็ดเขียวที่มันติดมาเราก็แยกทิ้งเม็ดแห้งก็แยกทิ้ง
เอาผลที่จมสีแดงสมบูรณ์เนี่ยไปปอกเปลือกด้วยเครื่องเบียด
ห้ามเกิน2วันอย่างว่าวันนี้พรุ่งนี้ไปสีอีกวันหนึ่งไม่ได้นะเพราะว่ากาแฟมันจะช้ำไง
เสร็จปุ๊บเราจะเอาเปลือกตรงนี้เนี่ยแยกไปทำปุ๋ยหมัก แล้วก็เมล็ดที่ได้จากการเบียดเอาเปลือกออกเนี่ยเขาจะเรียกว่ากะลา ช่วงกระบวนการนี้เนี่ยเราใช้น้ำสะอาดทุกขั้นตอนเป็นน้ำที่มาจากป่าต้นน้ำบนภูเขา ซึ่งมีแร่ธาตุที่สมบูรณ์เนี่ยเป็นน้ำแร่เนี่ยเยอะ หลากหลายนะครับ มาใช้ในการ process และเป็นน้ำสะอาดมาก
น้ำเย็นไหมนี่
เย็นเจ้า
จะทำไงล่ะ
<laughs> โอ๊ตเอากะเนี่ยตึงวันมาดูชิ้นเจ้ามันเป็นหยัง
การแปรรูปกาแฟมันเป็นฤดูหนาว กลางวันเนี่ยไม่เท่าไหร่ไง พอถึงตอนเย็นปุ๊บเนี่ยต้อง process แล้ว <laughs> น้ำมันเย็นมาก อากาศก็เย็นมาก process ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ความใส่ใจ ของเราเนี่ยทำเล็กๆ กระจายหลายๆชุมชนแล้วก็เกิดการใส่ใจ เราเอากาแฟกะลาไปตากไม่ให้โดนน้ำค้างเลย กระบวนการแห้งของเมล็ดกะลาเนี่ยนะครับ มันก็จะแห้งต่อเนื่อง ไม่เหวี่ยง
ตากแล้วเก็บถ้าแดดดีก็ประมาณ 8-9 วัน ถ้าแดดไม่ค่อยดี 10-11 วัน ก่อนๆนี่ยังไม่มีเครื่องวัดนะ ต้องใช้ฟันกัดเอา ถ้ากัดไม่เข้าแล้วถือว่าใช้ได้แล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องวัดเนาะ ใช้เครื่องวัดวัดเอาว่ามันแห้งหรือไม่แห้ง ถ้าเราปลูกคนเดียวต้องหาแหล่งขายเนาะ ถึงทำมาปลูกขึ้นมาเยอะ ถึงเวลาจะขายมันบ่มีที่ขาย แต่พอดีมีมูลนิธิขึ้นมา ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเนี่ย โอเคเพิ่นรับซื้อหมด ผลผลิตที่เฮาปลูกได้เต็มที่นะ เพิ่นก็รับซื้อได้เต็มที่ มันดีตรงนี้แหละ ป่าไม้เห็นไหม ไปทางนี้ภูเขาโล้นหมด เข้ามาเขตนี่ป่าไม้เต็ม มันอยู่ที่ว่า คนพื้นที่เขาทำมาหากินแบบไหน
ชุมชนได้กันพื้นที่ป่า ให้เป็นป่าชุมชน แล้วก็เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ของชุมชนดังนั้นป่าผืนนี้เนี่ยพันกว่าไร่ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่า เป็นแหล่งกระจายพันธุ์ เป็นแหล่งพักพิง หรือเป็นแหล่งหลบภัยของเขา ทางออกของความยั่งยืนในอนาคตนี่คือวนเกษตร อินทรีย์ ไม่ใช่เกษตรอินทรีย์อย่างเดียว งั้นระบบอนาคตเนี่ยความสมดุลเนี่ยมันจะต้องมีป่าเข้ามาด้วย คุณค่า และ คุณภาพมันจะต้องไปด้วยกัน